ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะ จริงๆเราบอกว่าอย่างที่อาจารย์นำรินทร์บอกไปนะคะพาทัวร์นรกนะคะแหมเรื่องบาปกรรมนี่ไม่ไม่กล้าที่จะแตะแล้วนะคะอาจารย์แค่ปูตัวเดียวนี่น้ำตาร่วงเลยนะคะ
ผมยืนร้องไห้ตรงนั้นเลยนะยืนน้ำตาไหลเลยแล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์คือหนูไม่ได้ยืนอยู่ด้วยนะต้องบอกอย่างนั้นยังรู้สึกว่ามันมันรับไม่ได้จริงๆนะคะรู้สึกทรมานมาก
ขอโทษ ขอโทษนิดนึงเวลาคุยว่าบอกแล้วนึกภาพวันนั้นอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมยืนอยู่ตรงนั้นแทบน้ำตาไหลเลยแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ อืม
ยืนอยู่ต่อหน้าปูเป็นร้อยตัวอยู่
ช่วยช่วยปูตัวนั้นไม่ได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
จะซื้อเหมาเข่งจะซื้อเหมาตลาดจะซื้อเหมาประเทศ
ค่ะ ค่ะ
กรรมใครกรรมเขาจริงๆไม่มีใครช่วยอะไรใครได้ได้แต่มองได้แต่รันทด
ค่ะ
ครับ
นะก็กลับมาที่อาจารย์สุเทพดีกว่านะคะทางศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับครับ
สังคมนะคะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย ได้ถูกสอนให้รู้สึกว่าเกรงกลัวต่อการที่ทำบาปทำกรรมแล้วก็จะต้องไปสวรรค์ไปตกนรกเนี่ยนะคะอาจารย์มีมุมมองไงคะมากน้อยแค่ไหน
ในศาสนาอิสลามสอนว่า สิ่งถูกสร้างที่ประเสริฐสุดสำหรับโลกใบนี้
ค่ะ
คือมนุษยชาติ
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งเดียวในโลกเท่านั้นที่จะถูกสอบสวนและถูกตอบแทน
ค่ะ
นะครับเราพูดกันเข้าใจง่ายๆเมื่อพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยบ่งชี้ไปในทางที่ดีตามหลักการของศาสนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าก็บอกว่าจะมีสวรรค์ตอบแทนนะ
อืม
เชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
เพราะไม่เคยมีใครไป ถ้าใครมีพฤติกรรมในทางที่ไม่ดีก็จะไปนรก
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นการบ่งชี้อย่างนี้ศาสดาก็มาสอนเราอีกบอกว่าทุกอย่างของการกระทำเนี่ยอยู่ที่การตั้งใจ
อืมค่ะ
เราตั้งใจยังไง
ค่ะ
มีวาระซ่อนเร้นหรือไม่
อืม
ในขณะที่เรากำลังยิ้มย่องอยู่กับสังคม
ค่ะ
ซื้อของผมสิครับถูกกว่าเขาอีก
ค่ะ
ยังไม่ได้เช็คราคาเลยนะครับ ยั่วยวนให้เขามาซื้อของเรา
ค่ะ
ยิ้มย่องเพราะต้องการเป้าหมายก็คือต้องการผลกำไรแล้วก็จะได้ร่ำรวย
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไปเบียดบัง ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
อืม
ข้างๆเขาขายสิบสามเองคุณขายสิบสี่
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็รู้อยู่แก่ใจ
ค่ะ
แสดงว่าเจตนาที่มีอยู่เนี่ยดีนะ
ค่ะ
แต่มันเลวร้ายอะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ว่าถูกกว่าคนอื่นถ้าเกิดเราไม่ไม่ก้ามก่ายคนอื่นนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะอิสลามเนี่ยศาสนาอิสลามจะบ่งบอกว่าเมื่อคุณคิดอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมของคุณแล้วนะครับ ไม่ได้ดูที่บั้นปลายนะครับ
อืม ดูที่เริ่มต้น
เริ่มต้นครับเริ่มต้นของความคิด
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ไม่ว่าไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นอะไรดีงามอย่างก็ตามแต่หัวใจของคุณไม่ใช่ วันนี้คุณแต่งตัวหล่อใช่
อืม ค่ะ
แล้วคุณก็บอกว่าการแต่งตัวหล่อเนี่ยเพื่อจะไปหน้าที่การงานแต่ไม่ใช่อ่ะหญิงสาวต้องรอบข้างเต็มเลย
อืม อืมค่ะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในอิสลามถืออย่างนี้ครับอิสลามเป็น
ค่ะ
The way of life วิถีทางของชีวิตดำหลักในการดำเนินชีวิตศาสนา
อืม ค่ะ
ศาสนาคือหลักในการดำเนินชีวิตก็หมายความว่า เราอยู่ได้ด้วยศาสนาเลยนะ
อื
ไม่ใช่ช่วงหนึ่งคือศาสนาอีกช่วงหนึ่งคือเรื่องของเราไม่ใช่
ม สลับกันไปสลับกันมาได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะอาจารย์
ในอิสลามบอกว่ามีฮุกกลมเขาเรียกฮุกกลมชะเราะข้อตัดสินทางศาสนา
ค่ะ
ถ้าหากว่าสิ่งนั้นบาปเนี่ย
อืม
เขาเรียกฮารอม
ค่ะ
นะครับถ้าสิ่งนั้น
อืมค่ะ
ดี
ค่ะ
อ่าก็เรียกทำตามที่พระเจ้าบอก
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็มีผลผลตอบแทนที่ต่างกัน
ค่ะ
ผมก็เลยจะบอกงี้ว่า สวรรค์นรกเนี่ยในโลกใบนี้มันเป็นเชิงสัญลักษณ์
อืม
อิสลามบอกอย่างนี้ครับว่าสวรรค์เนี่ยมีสองสวรรค์
ค่ะ
สวรรค์ในโลกนี้เมื่อคุณได้รับเนี่ย
อา ค่ะ
นั่นหมายถึงสวรรค์ในโลกหน้าไม่หลุดมือคุณไปแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นรกในโลกนี้เมื่อคุณได้รับเนี่ย ในโลกหน้าคุณก็ไม่หลุดมือแน่นอนคุณต้องอยู่แน่นอน แล้วมันคืออะไรอ่ะ
อืม ค่ะอาจารย์
สวรรค์กับนรกเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาพูดกันเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่เขาจะตอบแทน ซึ่งมันไม่มีผลอะไรกับโลกใบนี้เลยแต่มันมีผลกับคนทำ
ค่ะ ตัวบุคคล
ผู้ที่ทำเนี่ยอะไรนะครับ
ค่ะ
การ create การสร้างสรรค์โลกใบนี้เนี่ย มนุษยชาติที่ประเสริฐสุดเนี่ย ต้องมองนะ ว่าคุณต้องทำอย่างไร
อืม ค่ะ
ในอิสลามจึงบอกว่ามือประกอบกิจ จิตนมัสการ
อ
ก็หมายคืวามว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในโลกใบนี้
ม ค่ะ
คิดเสมอนะว่าพระเจ้าเนี่ยมองคุณอยู่
อืม
สอบสวนแล้วก็ตอบแทน
ค่ะ นะ
ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วเรียกว่าคนนี้คนฉลาด
ค่ะ
คนฉลาดไม่ได้หมายถึงคนที่มีมันสมองอย่างกาลิเลโอหรือใครที่มันเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกใบนี้ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
คนฉลาดหมายถึงว่าเมื่อคุณทำอะไรไปแล้ว คุณต้องคิดเสมอว่าคุณได้รับการสอบสวนและตอบแทน
เอ๊ะ อืม นะคะ
เพราะอิสลามสอนอย่างนี้ว่า โลกใบนี้ คุณอยากจะเกิดเป็นอะไรไม่ได้หรอก เป็นพระบัญชาแห่งพระเจ้าแค่คุณเกิดมา
ค่ะ
ทุกข์หรือสุข ตอนที่เกิดมายังไม่มีหรอก พฤติกรรมของคุณจะบ่งบอกให้รู้ว่าคุณคุณเป็นมีจะมีทุกข์หรือมีสุข
ค่ะ
และพฤติกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่มันอยู่ในโลกใบนี้ ก็จะบ่งชี้ว่าโลกใบหน้าคุณจะเป็นอย่างไรเพราะในอิสลามก็มีการออกโลกใบนี้เขาเรียกโลกดุนยา
ค่ะ
ในท้องนี้เขาเรียกอัลลัมอารวะโลกแห่งวิญญาณ โลกดุนยาคือโลกนี้ที่เราจะต้อง
อืม
ทำเนี่ยเป็นโลกที่ให้โอกาสกับเราแล้วก็โลกอาคิเราะห์คือโลกที่ตัดสินแล้วก็ตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมีมาตรฐานง่ายๆอ่าวันนี้ให้มาตรฐานสำหรับหลักการของศาสนาก็คือว่า
ค่ะอาจารย์ นะ ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานคือ จะรู้ได้อย่างไรว่าคุณเนี่ยจะมีความสุขที่แท้จริง
อืมอ่าค่ะ
อ่าชัดเจนเลยครับ ในอิสลามบอกว่าดีหรือเปล่า
อืม
ถ้าความสุขไม่ได้อยู่บนความดีงามที่พระเจ้าบอกสุขปลอม
ไม่ใช่สุขจริง อ่ะ
เขิบเคิมไปอยู่ในเทคในผับโอ้โห
มีความสุขอะ
น่ะนั่นแหละปลอม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดความสุขนั้นเป็นความสุขที่ไม่ที่ที่ปลอมเนี่ยคุณไปดื่มด่ำกับมันไปมี inner แสดงออกดื่มด่ำเต็มที่เนี่ย
อ่า ค่ะ
มันมีความเลวร้ายรอคุณอยู่นะ
อืม
มันหนีไปไม่พ้นหรอกครับ
ค่ะ
เขาเรียกกรรมติดจรวดไง
อืมค่ะ
พูดกฎแห่งกรรมมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
กฎธรรมชาติเนี่ยคุณสามารถจะเอาสังกะสีเอากระเบื้องมาเราฝนตก
อ่ามากันไว้
กันได้อ่า อาจจะจากชนะความใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
กฎหมายใช่ไหมครับยัดยัดเงินยัดเงิน
อ่า อ่า
แต่กฎธรรมชาติเนี่ย คุณอาจไม่มีประเทศอยู่นะ
ยัดไม่ได้นะ อืม
แม้คุณจะมีพันตังเป็นแสนล้านก็ตาม
ค่ะอาจารย์
มันมีภาพที่ชัดเจนที่บอกคุณหนีไม่พ้น
ค่ะ อืม
เขาเรียกในในภาษาอิสลามเขาบอกว่าซาริอุลฮิซาพระเจ้าจะตัดสินด้วยความรวดเร็วยังไงรวดเร็วยังไง
ค่ะ
ตามเนื้อผ้าไงตามคอนเทนต์ของคุณ
อืมค่ะค่ะ
ตามเนื้อหาที่คุณได้แสดงออกนั่นแหละครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพของคำว่านรกกับสวรรค์เนี่ยผมว่าดู ดูเป็นสิ่งที่ต้องมีในจินตนาการ
ค่ะอาจารย์
แต่ภาพเหล่านั้นน่ะ
มา
มันมันอาจจะเป็นจุดหมายเราอยากได้สวรรค์ อ๋ออยากไม่ได้หรอกครับ อยากกินข้าวใช่ไหมครับนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้คุณต้องไปทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากกินอาหารอร่อยใช่ไหมครับก็ไปหาสรรหาต้องออกไป
ค่ะ อ่านะ
แล้วไปดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ถามผู้คนว่าตรงไหนอร่อย
ค่ะ
อยากอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นในในอิสลามจึงบอกว่าคนฉลาดคือคนที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว
ค่ะ
ทำอะไรแล้วคิดว่าตัวเองต้องถูกสอบสวนและตอบแทนคนโง่ล่ะ
อ่าต่างกันยังไงอืม
อยากไง อยากไปรางวัลหนึ่ง แม่ เอ้ยไม่เห็นมีใครเห็นเลยโกงมาตั้งก้อนหนึ่งแล้วเนี่ย
อืมโกงได้ด้วยเงินอยู่ในมือแล้ว
สบายแล้วอ้าวเดี๋ยว ไงบ้านต้องดีก่อนละ
ค่ะ
วันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าสตังค์นี่มาจากไหนเนี่ย อ๋อจะเอาสตังค์นี้ไปขอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยในหน้าหนังสือพิมพ์
ค่ะค่ะอาจารย์
อาจารย์มณีคงเคยติดตามสตังค์นี้ไปขอไอ้ ภรรยาให้ลูกเอาไปขายนะ
ไปขอสาวอ่า
ไปไปมามาไปมาเอ้าทำไมมันเยอะเลยกันล่ะตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าสตังค์ไปฝากธนาคารเดี๋ยวตรวจสอบตรวจสอบไง
ค่ะอืม
คนระดับนั้นตอบไม่ได้เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อืม
เขาถึงบอกว่ากรรมตามทันไง
ค่ะ
คุณจะเก่งกาจสักปานใดจะฉลาดสักปานใดก็ตามเวลาถึงเวลาที่กรรมที่คุณทำไว้พฤติกรรมที่คุณแสดงออกมันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดบอดของชีวิต
อืม ค่ะ
แล้วคุณก็จะบอกว่าใช่แล้วล่ะ
อืม
หรือมันอาจจะสายเกินไปนะ
ค่ะ
สำหรับเขาว่าใช่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่า เรามาดูไหมว่าเราทำอะไรไป
ค่ะ
แล้วก็รู้ด้วยว่าที่ทำไปเนี่ยจะถูกสอบสวนและตอบแทนนะแม้ไม่มีใครในโลกใบนี้รู้เลยก็ตาม
ค่ะ
เราต้องรู้ด้วยจิตสำนึก
ตัวเรา ค่ะ
เพราะในอิสลามจึงบอกว่าเนี่ยตั้งใจให้ดีแล้วทำไปตามที่คุณตั้งใจ
อืม
ผลของมันคือสวรรค์
ค่ะ
ตั้งใจเลวทำไปตามตั้งใจผลมันคือนรกเพราะฉะนั้นคนในสังคมทั้งหลายครับ
อันนี้คือ
วันนี้คุณคิดอย่างนี้แล้วหรือยัง
นะคะชัดเจนมากเลยนะ <laughs> อาจารย์อมรินทร์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็
ศาสนาคริสต์เออซิกสอนมายังไงคะ
คนละเรื่องเดียวกัน
คนละเรื่องเดียวกันอาจารย์
ท่านอาจารย์สุเทพอาจจะใช้คำอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆผมใช้คำที่เรารู้กันทั่วกรรมกับเจตนา
ค่ะอาจารย์
กรรมกับเจตนา
อาจารย์ใช้ภาษาเหมือนภาษากฎหมายเลยเจตนานะคะ
ผมอุตส่าห์ใช้คำภาษาภาษาของพระภาษาศาสนานะผมไม่ได้คิดภาษากฎหมาย
ค่ะอาจารย์ เป็นถึงภาษากฎหมายเลยค่ะอยู่ที่เจตนา
อ่า
กรรมสอถึงเจตนา
<laughs> เจตนาค่ะ
อ่า มนุษย์เราทดสอบสืบสวนกันได้แค่นี้เท่าที่เห็นแต่โลกนี้มันไม่ใช่โลกที่แท้จริงมันเป็นโลกมายา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ในพระมหาคัมภีร์ของชาวซิกกล่าวไปว่าโอเทสัจโจหิสัจจนิบระที่นั่นจะมีความจริงและความจริงเท่านั้นที่จะนำมาพิพากษา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครจะยัดใต้โต๊ะอะไรได้ไม่มีทาง
นะคะ ยัดไม่ได้นะยัดใต้โต๊ะกับพระเจ้าเนี่ย
และ ยุติธรรมถึงขนาดนี้
ค่ะ
ผลกรรม ก็จะได้ในลักษณะรูปธรรม
ค่ะ
ฟังดีๆนะนี่คือหัวกะทินะ
ค่ะ
ผลของเจตนาจะได้นามธรรมคือทุกข์สุขที่สวรรค์นรกนรกในใจเนี่ยคือของเจตนา
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอินเดียเขาบอกว่า เปล่านะนุพันหลักนะ ผลที่จะได้รับ สืบเนื่องมาจากเจตนามันยิ่งไปกว่าการกระทำและผลกรรมที่เราได้รับอีก
ค่ะ
ยกตัวอย่าง ชวนป่วยปีแปะกอลูกกตัญญูคนหนึ่ง
อืม
คนทั้งโลกนับหน้าถือตามากเลยโอ้โหเขายอมเสียค่ายาเข็มละเป็นแสนเรียกหมอมาส่งพ่อแม่ที่กำลังชราภาพกำลังจะหมดลมไม่กี่นาทีข้างหน้าทุ่มทุกสบาททุกสตางค์เพื่อจะให้เขามีความสุขกรรมที่ทำนี้เป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรีมาก
ค่ะ
นะครับทุกคนรู้ว่าเนี่ย ลูกกตัญญูแท้ๆเลยเป็นตัวอย่างของโลกได้เลยเนี่ยทำทุกอย่าง
อืม
ลูกคนนั้นข้างในคิดว่าขอให้พ่อฟื้นมาอีกสักห้านาทีเซ็นแก๊กเดียวอ่ะ พี่น้องแปดคนไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไรอยู่เราคนเดียวแป๊บเดียวลงกี่แสนก็คุ้มขอให้ตื่นมาเซ็นให้แก๊กเดียวเท่านั้น
อื
เจตนาไม่บริสุทธิ์
ม ค่ะอาจารย์อืม
ลูกอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
มาตุฆาตปิตุฆาต
อืม
โลกก็จะแช่งทุกแห่งหน คนจะด่าประจาน แต่เขาเอามีดเชือดคอพ่อด้วยตัวเองเลย โอ้โหคนอย่างนี้ตกนรกหมกไหมแน่นอน
ค่ะ
แน่นอนต้องตกนรกหมกไหม
อืม
แต่เจตนาเขาบอกว่าหมอบอกว่า อยู่ได้อีกหนึ่งเดือน ในสภาพที่ นาทีไหนจะไปไม่รู้แต่อยู่ได้อีกหนึ่งเดือน ลูกคนนั้นเขารู้ว่าพ่อเขากำลังจะตายพ่อเขาทรมานมากจะต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกหนึ่งเดือน
ค่ะ
ถ้าเราฆ่าพ่อเราตำรวจจับ ถ้าเราฆ่าพ่อเราตกนรกหมกไหม้ร้อยชาติพันชาติเราก็ยอมแต่เราขอให้พ่อพ้นทุกข์ เจตนาบริสุทธิ์ขนาดนั้นน่ะโลกทั้งโลกเอาไปประจานลูกทรพีตลอดชาติเลยเสียชื่อเสียเสียงไปตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ
กรรมชั่วมากๆจะเจตนาบริสุทธิ์ลูกคนนั้นไปนั่งอยู่ในคุกติดคุกติดตารางชื่นใจมากพ่อหมดทุกข์ไปละ
อืม อ
ผลกรรมืที่ทำตกอยู่ในคุก
ม ค่ะ
แต่อยู่ในคุกแบบมีความสุข
รับกรรม
เราทำดีที่สุดให้พ่อเรา
อืม ค่ะ
คนเราหลายคน
อืม
กระโดด ไปกันลูกกระสุนให้ลูกเมียตัวเองได้
ค่ะ อืม
ก่อนตายยังมีความสุขลูกรอด
ยอม ค่ะอืมอันนี้เห็นภาพอีกเหมือนกัน
กรรมกับเจตนา
ค่ะ
โอเทสัจโจหิสัจจนิบระยุติธรรมที่สุด
ค่ะ
เพราะจะเอาความจริงและความจริงและแบ่งออกมาเห็นรูปธรรมว่ากรรม ที่เราต้องไปเกิดใหม่ ความสุขสวรรค์ในอกนรกในใจเจตนา เป่านานุพันหลักได้เจตนา จะได้รับผลในรูปธรรมสวรรค์ในอกนรกในใจที่เห็นเห็นก็คือเราจะรู้สึกสุขในกองทุกข์ได้
นะคะ จริงๆแล้วจะบอกว่าคือผลของการกระทำนะคะ เราต้องได้รับไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือว่าผลร้ายก็ตาม
ต้องได้รับ แต่ทุกสุขที่จะได้รับอยู่ที่เจตนาของเรา
ค่ะอาจารย์ พอฟังแล้วบางคนอาจจะคิดว่าเอออย่างนั้น คือบางคนมีความกังวลนะคะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคือในสังคมมองอย่างที่อาจารย์บอกว่าทุกคนมองทุกคนประจานเลยว่าการกระทำแบบนี้มันผิด
ครับ ครับ
แต่ด้วยเหตุผลด้วยเจตนาของเขา คือไม่มีใครสามารถจะไปรู้ได้ว่าเขาทำเพื่ออะไร
มีสักกี่คนครับมีสักกี่คนที่ยอมตกนรกเพื่อให้คนอื่นมีความสุข
ค่ะ อืม อันนี้น่าคิดค่ะอาจารย์
ยกมือพนมไหว้พระศาสดาทุกๆพระองค์
อืม ค่ะ
เขามาไถ่บาปให้เรา
ค่ะ
บ้างถูกตอกลิ่มบ้างถูกตัดเศียรบ้างถูกในประเทศพระศาสดาองค์ที่ห้าของซิกถูกคั่วทั้งเป็น ท่านนั่งขัดสมาธิถูกคั่วเตระปานามิทาลาแก่พระประสงค์ของพระองค์หวานชื่น
อืม ค่ะ อาจารย์สุเทพเสริมไหมคะ
ครับผม
นี่คือการพูดเชิงสัญลักษณ์ที่สามารถจะเข้าใจได้อาจารย์ได้ได้ได้ทำให้เรื่องของรายละเอียดเนี่ยชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
ผมกำลังจะบอกว่า ความสุข ที่เราได้รับเนี่ยผมอยากตอกย้ำตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
เราเห็นความร้อนแรงของไฟเนี่ย
ค่ะ
เราก็บอกว่า ไม่ดีเลยนะ
อืม
ศาสดาผมศาสดาองค์นึงชื่อศาสดาอิบรอฮีม
ค่ะ
หรืออับราฮัมที่ทางคริสต์เขาเรียกกันนะครับ
ค่ะ
ท่านถูกเผา
อืม
ถูกเผาทั้งเป็นเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะที่ท่านเผาอยู่เนี่ยผู้คนก็มาดูท่านยิ้มย่องในในในนะในมหันตภัยของของความร้อนแรงของของไฟ
ของไฟ
คนก็สงสัยว่ามันน่าจะมอดไหม้นะ
อืม ค่ะ
แต่นั่นเป็นผลตอบแทนที่พระเจ้าให้เขาอยู่ในสวรรค์ที่ท่ามกลางเปลวเพลิง
โอ้
ผมกำลังย้อนไปถึงคำที่อาจารย์อมรินทร์บอก สวรรค์เนี่ย
ค่ะ
ศาสดาผมบอกว่า หลักสังเกตง่ายๆเลย
ค่ะ
ทำอะไรไปก็ตาม
ค่ะ
อย่างง่ายได้สบายๆ
อืม
เขาเรียกทำตามอารมณ์
ค่ะ
นั่นแหละนรก แต่ทำอะไรไปก็ตามที่มีการยับยั้งชั่งใจสติมาปัญญาเกิดนั่นแหละสวรรค์
นะคะนะ
นี่คือมาตรฐานในการเทียบง่ายๆเลยนะครับที่คุณสามารถจะมองได้ว่าคุณจะทำอย่างไรอยากจะเป็นชาวสวรรค์หรืออยากจะเป็นชาวนรกอย่าอยากอย่างเดียว
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะครับกรรมส่อให้เห็นเจตนา
ค่ะ กรรมสอให้เห็นเจตนา
เจตนา
นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้านะคะ เราจะมาปิดท้ายนะคะ ประเด็นของวันนี้กันอีกเบรกหนึ่งนะคะอาจารย์ เดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่ค่ะ